พอเปียะ
แล้วแม่
สวัสดีนะคะทุกคนเชื่อ <laughs> พบกับช่องแม่เอ็มอีกแล้วแม่เอ็มสิพามากินแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ
วันนี้ไม่ใช่
กล้องเลยสิมืดได้จักหน่อย
วันนี้ไม่ใช่มะม่วงบ่แมนบักท่านบ่แมนบักกูด
อืม
เอาอา
บ่แมนบักนาวบ่แมนบักหยัง
ต้องขออนุญาต
อาจารย์เดียวมาได้ด้วยกันเวลานั้นชอบพี่กับน้องหาแต้มเลย
ช่องพี่น้องพาเซฟ
อันนี้ช่องของแม่เอ็มนะคะทุกคน
ต้องกันเดี๋ยวเจจะรูปรูปนะดีเขาทอดช่องเพลิโอ
ทำไมเราไม่นั่งด้วยกันล่ะ
อืม นั่น
สิพามากินตำบักหุ่งมื้อนี้
ขยับกล้องแม่มาไว้ตรงนี้ตอน
แม่หยับกล้องแม่มา
เดี๋ยวส่งรูปนี้ให้แม่ละดูเดี๋ยวเก็บรายละเอียด
ไม่ไอเดียนั่งตรงนี้แหมนั่งตรงกล้องแม่
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
ดูความสู้มันคือดีอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเอาป๊อปเปียไว้ตรงนี้โอเค
แล้วถ่ายยังไงนี่
แม่เห็นไหมแต่แม่อืม
ได้ตำห่อตำทะเลมาจากร้านในหัว
ปุ่ม
วันนี้มีสองคลิปสามคลิป
โอ้ยไม่
ห่อตำทะเลจากร้านในหัวนะคะทุกคน
อืมรู้ไหมต้องพูดอะไรไหน
พามาสวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ
ไม่ต้องทำมาฮะสวัสดีจ้า
โอเคจ้า
สวัสดีจ๋าวันนี้มาอยู่กับช่อง
นี่
พี่น้องผ้าแซ่บ
โอเคมา
เลอะอ่าแบบหลอนลงอ่ะ
มาเอาไหน
เจ้าสิออกทำไมพี่โอก็อยู่สีเต็มหน้า
เบิ่ง
ให้ให้รูปก่อนไหม
อันนี้
อุ้ย
ข้าวปุ้นเส้นแห้งลูกไส้ลวก
เอาพี่โอไม่ถ่ายด้วยเหรอ
เส้นที่มันแห้งๆอะแม่ทุกคน
เอา
ไม่เราต้องเก็บตีนพวกเราให้ดี
เอามาลวก อันนี้เชฟเจ
เท้า
เก็บกางเกง
ทำ
เท้า
ในเราก่อนไหมคะ
เอาแบบนี้ไหม
ซื้อแบบเอ่อ
เวลาอาจ
เอาเริ่ม
ฟิตอะมาทำ
จะได้เห็นสมตำ
น้ำน้ำดูเจดูน้ำปลาน้ำประเดงเลยค่ะคุณคะ
มาทอด อืม
พริกมาค่ะ
มีผักอย่างแน่
โอเคมา
เอาไป
อันมีสลัด
ผักผัก
สลัดแล้วก็ผักอย่างนี้แม่
ใกล้มากตรงนี้
อืม
พริกหยวกไหมคะพริกหยวก
ไม่ต้องขยายเอา
อันนี้เป็นอะไรนะ
สรุปพี่เลี้ยวจะอ่านไหมนี่
อันนี้ยังเกาะ
อ่ะ
ปอเปี๊ยะจ้ะ
ปะเปะแล้วก็อันนี้มาเหมือนเดิม อะไรนะชีสบอลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อม
ก็
เอากล้องตี
ไปจ้ะสิพา
เส้น
ป้องกล้องเขาแบบตรง
กินแล้วเด้
ขนมจีนหลากสีนะคะทุกคน
นี้อัดแป๊บเดียว กล้องตีมายืมหน่อย
มามากินแล้วเด้
กล้องไอเดียก็ได้เดียแบตเหลือได้เดี๋ยวไปโอ้ยไอ้แกะเลย
แกะเลยไหมคะ
พี่ลิโอไอเดียยก
โอ้ย
อุ๊ย
ถาดไอเดียขึ้น ยกถาดอันนี้ขึ้นหน่อย
แกะ โอ้ย
โอ้ย
เออใช่ใช่ใช่
เกินไป
เออ นั่นแหละ อ่า
เกินไปกุนอะไร
เฮ้ยระวังมันโดนดินนะระวัง
พี่เจเราต้องพูดอย่างนี้เรามาวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง
หนี
ห่อ
พี่น้อง
ห่อส้มตำมาแต่ร้านในหัวจ้ะพี่น้อง
พาแซ่บนะจ้า ให้หนูเปิดแล้วเจก็เต้นโชว์ไปเลย
ตำทะเลตำซีฟู้ดอะไร
กล้องอาเจก็ได้ไอตีแบตเหลือเยอะไหม
แซ่บคักเด้อ
เดี๋ยวแบตยังไม่เดียวเหลือหมดก่อน
แบบดูดิ
พี่เจไม่ได้ชาร์จแบตไม่ใช่เหรอคะตอน
โอเค แบตอาตีเหลือเยอะกว่าไอเดียยี่สิบเก้าไอเดียสิบ
มาพอไหม เอาเอาช่องอะไรช่องจีหรือช่องไอเดีย
ช่อง
ช่องพี่โอ
พี่พี่กับน้องพวกพวกเราเนี่ยแหละ
โอเค
แล้วพี่โอ
อยู่กับช่องพี่กับน้องไม่กินอะไรเลย
ก็พูดได้หลังเราจาก
อุ้ยไม่เอา
ทำไมเราไม่เปลี่ยน
หลังเราหลังเราจากกันไปประมาณเก้าเดือนเก้าเดือน
รูป ไม่เอมานะไม่
จะปีหนึ่งแล้วมา
เดี๋ยวพี่โอพี่โอแม่เข้ากล้องด้วยเหรอ
ก็อ่านน้องไอเดียก่อนไง
ช่องเจก็เลยจะเจง
อ๋อ
อืม
ก็แต่ก่อนก็เราก็อ่านไง
โอเค
โอ้ยเด็กหน่อยซุ่มของกำลัง
สงสารแม่เอ็มอะ
ทำคลิปอยู่พี่น้อง
โชว์ด้วยนะว่าวันนี้เรามีอะไร
อืม
เออ
โอ้ยแม่สงสารแม่เถอะ
เฮานั่งถาจะเข้าเนาะ
เออ แม่ก็นั่งตรงนี้แม่ แม่ก็นั่งตรงนั้นหันกล้องแม่ไปทางหนูสิครับเดี๋ยวไป
ฮะ มันกล้องไม่แบบไหน
แล้วมันก็จะเห็นพวกเราด้วย
ทางนี้ห้ามหันมาเอากล้องแม่มาว่าไม่หนีหันไปทางนู้น
ไม่ใช่นะแม่ก็ไม่ต้องอัดเดี๋ยวเดี๋ยวของเจอัดแล้วก็ส่งคลิปไปให้แม่แล้วแม่ก็ตัดเลยเลยเลย
พี่เจเอาน้ำขวดเล็กให้แม่ตั้ง แม่เอาน้ำขวดเล็กตั้ง
ไม่เออกล้อง
เลย
ขวดใหญ่ค่อยจะได้
แม่หันไป
ใช่
กิน
ขยับอันนี้
โอ้จะบุญไหวในจักหน่อยเด้
นะ
พี่โอ
อ
เอาขวดใหญ่ให้แม่ตั้ง
ขยับ
เอาขวดเล็กมาเอ้ยเอาขวดเล็กเอาไปให้
พี่น้องทุกคน
ช่องอาเต Channel นะ
แม่ตั้ง
ขยับมาอีก
อืม
แม่เอาขวดใหญ่แม่เราเอาขวดเล็กแม่ไป
เห็นไหมแม่กล้อง
เอาขวดเล็กตั้งได้ปะ
เจอัดได้ไหมอ่ะ
มา
อยากเป็นคนอัด
มานี่เร็วจะ
อยากเป็นคนอัดอ่ะ
ไอเดียขยับมาอีกไหม
ไม่เป็นไร
นี่นะผม อันนี้คือผม
โอเค มาหนึ่ง
เดี๋ยวมันเห็นเท่าไหม
โอ๊
ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ย อย่าเรียกมากอ่ะเลยเอาเลย
ไม่เอาไม่อยากให้มันเห็นเท่ามัน
ไม่เห็นไม่เห็นมันเห็นอยู่ดี มาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
ดีค่ะ ไม่ใช่ ไม่ต้องหวัดดี
สวัสดี
อะพี่โอตอนนั้นพี่บอกว่าไม่หวัดดีอะ
แค่หรอกพี่น้อง
พี่แค่ไม่บอกว่าต้องไม่ต้องธรรมะ น้องอย่าพูดว่าธรรมะ <laughs> เออแม่แก่แล้วดีมากอ่ะ
แม่ชงแม่เดี๋ยวว่าแม่ชงสุดเดียว
พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
พี่กับน้อง
พี่นะ
เอาใหม่
เอาเดี๋ยวมันหลายเทสพูดเดียว
ไม่แล้วก็ไม่กะเหมียนเทศเทศไปเยอะๆไง
โอเคหนึ่ง
เอาไหม
หนึ่งสอง
พูดพร้อมกันนะ
หนึ่งหนึ่งเอาไม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง พี่กับน้องพาแซ่
พี่กับน้องพาแซ่ บ
บวันนี้เราก็จะกิน
ตำทะเลนอนนะคะครบ
แล้วก็ขนมจีน
ลากสี
ที่เละที่สุด
แล้วก็ผักว่าหนีเฮามี
พริกหวาน
พริกหยวกค่ะ
พริกหวาน
พริกพริกหวานหรือพริกหยวกค่ะเขาเรียกกัน
พริกหวานเขาเรียกพริกหวาน
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะคะ ให้พี่อาเจกินได้เลยค่ะ
กิน
แล้วก็ผักสลัดตะจ่าพี่น้องปอเปี๊ยะชีสปรอนนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มไก่ส์นะคะอืมอ่านอ่านไพ่กินตอนได้คอมเมนต์มานำเด้อพี่น้องโอ้ยเอา
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่
อย่าลืมพูดบรรยากาศด้วยว่าวันนี้เรามากินแล้วยชพี่หยุดไว้อยู่หนึ่งสอง
มันจะ บรรยากาศวันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ข้างหลังก็จะ
อะไรวะทุ่งนา
แล้วก็จะมีม้านะคะ แล้วก็มีผักสวนครัวอยู่ข้างหลังอะทำไมหนูไม่พูดไทยเลย
ไอเดีย
ไม่ใช่คนละคน
หมาของเราชื่อไอเดีย
มาของเรานะคะ ไม่ต้องแนะนำค่ะดูจากอย่างนี้ก็โอเค
ไอเดีย ไอเดียหันมา
มันยังงงอยู่ว่าอะไร
สิกินได้ไปพี่น้อง
กินได้แล้วจ้ามาจ้ามามาโหลดมา
กินเลย
เอาตั้งไว้หันให้แน่
โหลด
แป๊บนึงฮิลิโอ
ครับ
โอเคโอเคเออเกือบลืมถ่ายภาพเลยแป๊บนึงนะขอถ่ายภาพก่อนนะ
เสร็จเนี่ย อย่าบังอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อน
เสิร์ชก่อน
แค่ที อาราบิเกะอาราบิเกะอือ
ถือท้ายท่านั้นเห็นแน่ท้ายมันเห็น จะถ่ายไกลไรมันเห็นทุกอัน
เอาไม่ตัดต่อเหรอทำแบบนี้เหรอ
ปาแค่ถ่ายปะถ่ายภาพเฉยๆไหมเนี่ย
ทำไมมันเห็นพี่โออะ
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องให้เห็นนะ ให้เห็นแค่ตำโอ้ยนานจัง
เออทำไมตากล้องตัดต่อ
เออนานจังแค่กด
เราสิได้กินง่ายบ่
นานจัง
แค่
พี่น้อง
บอ
กดถ่ายมาเจเดี๋ยวทำเอง
เอ้ย
ก็เหมือนแม่นั่นแหละที
โอเค
แป๊บนึง
นั้นค่ะแต่ถ่ายรูปพวกหนูไม่ได้กินสักทีนะ
อืม
แป๊บนึงถ่ายปอบเปียะก่อน
อืมจ้า
ชิมนะจ๊ะเธอ
ไอเดียอย่าอย่า
อย่าเพิ่งยังไม่โอเคเอาเดียวขนมจีนมาถ่ายก่อนแป๊บนึง
ขนมจีน
ขนมจีนต้องให้ด้วยเหรอสภาพนี้
ถ่ายไว้นับ
ในสภาพไม่ค่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดกันนะ
มัน
อีพออีแม่เอ้ย
อันนี้ก็เป็นกล้องเมืองหลังของเฮานะ
โอ้แม่ระวังโดนดินนะ
อ่า สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
น่าจะเอาเคียงเจเนาะ
ทุลักทุเล
มา
เอ้ยเคียงเจน่าจะเอาก็แบบ
โอ้ขาวมากสิ่งขนมจีน
เอาน้ำมันหน่อยแม่
แบบ
แม่น้ำมันจะดู
โอเคอะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เราก็จะนำกันกันเลยนะคะ ก็จะมีคนจัดให้นะ
วันนี้เราก็จะกินกันเลยนะทุกคน
แต่ มาไปถามว่ามีอย่างบ้าง เดี๋ยวเฮาบอก มีพริกมีมาเขียเทศมีน้ำปลาแดง <laughs> มีมะนาว
มาพี่น้อง
แล้วก็อันนี้ปูมาดิบ อันนี้เป็นอันมือกรอบ แล้วก็กระดองมึกนะคะ แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ผู้กินผู้กิน แล้วก็ผู้กินอยู่หลังกล้อง
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อือหือ
อุ้ยทุกคน
เยอะสีกันเลย
มีเสียงเกี่ยวน้ำพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอาน้ำมาให้เนี่ยขอหิวน้ำได้บ้าง
ได้นี้นะทุกคน
อาเจไอเดียช่วยแบบตักกินครับเดี๋ยวแล้วก็อ้อมที่จะถ่าย
โอ โอเค
โอเค
รีเสิร์ตตอนปอเปียะ
เอาเอาแบบจิกการ์ดอันนี้ไหม
ไม่ตอนกินอันเนี้ยตัก
ข้าวปุ้น
กินแบบว่าอ้ำไปเลยนะ
แม่เอาข้าวปุ้นหลากสีลงแล้ว
โอเค
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 โอเคพี่น้องมากินกันเลยข่อยกะแนะนำหลายโพดเนาะ
อืม
น่ารำคาญเนาะ
เออก็ว่าจะสั่นละอืมกินเลย
พร้อมนะ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดียชนชนชนกันด้วย
มาพี่น้องส้นเด้อวันนี้ส้นอุ้ย
พร้อมนะ
มาจ้ะ
หนึ่งสองเสี่ย
เจือ เปีย
อืม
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 อืมแล้วสิขนมจีนกะอร่อยนะ
อืม
อืมเป็นงานที่เขากันเลยค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
กินมาเป็นค่ะ
น้ำจีนอร่อย
โอ้พี่น้องเพชรอีหลีเด้อ
ขนมหลากสี ดูอื้อหือตอนนี้อะไร เยอะที่สุด ขนมจีน อื้อหือตากล้องของเราก็ไม่ต้องกินนะ
ทำไม่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวเราจะอัดนานๆนะทุกคน
มาเลือกกินตำซัวน้ำกัน
ตอนนี้ก็คือ
ซัวทะเล
โยกหายที่ตั้งกล้องสิ ไม่กินหรอ
ตากล้องเขาไม่อยากกิน
อ๋อเพราะว่าเจสั่งเขาไม่ให้กินใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
นั่นว่าเดี๋ยว
อือหือ
เสียงไหม
อืม
อืมสุดยอดเลย
สุดยอด
อืมเอาอีกแล้วอืมอืมอร่อยมากอืมทุกคน
ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ
ใช้แค่อันเดียวพอพี่กินปู
อืม อืม
เข้าใจ
ไม่ถนัด
นี่นะทุกคน
ไม่ประแจมไหมตอนนี้เลยก่อนสองพันโลแซ่บ
อืม
เอาที่สบายใจ
ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมอย่างนี้
พอ อืม
อืมเดี๋ยว
อื้อหือ
จะแม่คนที่ห้ากันเนี่ย
อืม
แต่ลิงบ๊อบเบียลิงบอกว่าชื่นชมเด็กกินทีละคำใหญ่ๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสอง
เดี๋ยวเรามากิน เดี๋ยวเรามากินป๊อปเปียะกันเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามากินชิปกันเลยเนาะ
มากิน
หนึ่งสอง
ลองก็อืม
อืมทุกคน
อืมกินเข้าใจ กินเข้าไปตามืนไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมฮะ
ตาติดบัก
อืมจิ๊บหวานหวานมาก
โอ้ย เอามาไก่ปากจะขายเดี๋ยวคนจะเห็นลูก
อืม อืมว้าแซ่บ
ดูทุกคน ดู ดู ดูอื้อหือเรามาเอาคืนกล้องนะทุกคน ดูให้ตากินยั่วตากล้องนะทุกคน
กระเด็นเข้าตา
อื้อหือ
อืมพี่น้อง
ใช้มือ เอ้ย อย่าใช้มือ
อยากให้หนูใช้มือไม่หรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อือหืออื้อหือ อืม
อยากกินอะไรแป๊บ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 
เรากินปุ๊บแล้วก็เอาในมันไปปลูกเลย อื้อหือดูสีแดงทุกคน
อืม ไป
อื้อหืออื้อหือหนวดปลาหมึกทุกคน
โอ๊ยก็อย่าไปกินโชดตากล้องหลายเขาเสียนั่นตามห้อง
อือหือ อืมอือหือ้
โอ ยพอเถอะ
กูเอิญ
โอเค โอเค
ชั่วกินก่อนก็ได้
รู้อยู่ไหมปุ่นน่าจะเรียก
ไม่แม่ไปเอง
เรียกซะดังเลย
อืม
เดี๋ยวพี่โอกินก่อนก็ได้ค่อยถ่าย
ไม่ที่จริงเรียกแม่
รู้อยู่เดี๋ยว อืม
หมายถึงพี่โอหยุดถ่ายแม่ขึ้นไปคนเดียวก็ได้
อืม
แต่หนูให้พี่โอกินก่อน
ไม่เอา
ไม่รู้อยู่อัดอยู่ เดี๋ยวเออ
ไม่
เดี๋ยวพี่กินอยู่ พี่จะกินอยู่
ให้เดียไป พี่เรียวกับแม่แล้วก็พี่อยู่นี่
ทำอะไรล่ะมันทำไม่เป็น
เอิญแล้วพี่น้องสิขึ้นเมียได้บ้าง
เดี๋ยวเจเดียก็พูดว่าเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนโอเคไหม
แม่
ผมลองแสบเลย
เอาขนมลงมาน้ำเด้อ
อืม
อืมแม่ ขอเชอรี่อยู่ในตู้เย็นครับแม่
อืม
โอ้ยแม่แม่จะได้ลงมาตอนไหน
อืม
แม่เอาดีโดมาน้ำ
อยากกินรถมาหาอยู่
อืม
อืม
มาพี่โอรีบปัดเลย
นะ
เดี๋ยวเราเพิ่งรอแม่กินก่อน
แม่กินให้อิ่มครับ ยัดเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่าไป
อืม
เอ้ยโยฮาคือแซก
คุย อะไรอ่ะ
แปลไม่ออกละสิบ้านนอก
จ้าเรียบไป
จ้าเดี๋ยวยี่แม่ไปจ้า
มันดังมันได้ยินไปถึงบ้านเลยข้างบ้านเลยนะไอเดีย
ไปแล้วทุกคน
ไม่ของปูของเราอ่ะ ไม่เท่าไหร่
เปล่าเปล่า
แต่ของปูอ่ะร้านต้นปากยังได้ยินเลยเอาง่ายๆอ่ะ
ไปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะทุกคน
เอาเขากะกดกะกดได้อยู่แล้วป่ะแม่
ไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝากในแบบคนนี้กด